โอเคครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
ครับผมสวัสดีครับ ผมนัท AUDIOCITY ครับ
ครับผมไป AUDIOCITY ครับคุณนัท
สำหรับคลิปนี้
ครับผม
จะมารีวิวไมค์ลอยกันบ้างนะครับ
ใช่
ราคาเนี่ยอยู่กลางๆ ผมว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าแล้วกัน
กลางๆรับได้เป็นราคาที่รับได้สำหรับคุณภาพเท่านี้
บอกงี้ก่อน ใช่ ก็จะเป็นชุดไมค์ลอยแบรนด์ Soundvision รุ่น SU-820D ครับ เป็นย่านความถี่ UHF นะครับ
คือขึ้นใหม่
เป็นคลื่นใหม่ด้วยนะครับ
ใช่
อยู่ในช่วงความถี่ที่ตามข้อกำหนดของกสทช.ก็คือ
ก็คือจะใช้ได้สบายไม่มีเสียงรบกวนติดขัดหรือผิดกฎหมาย
ถูกต้อง
โดนจับนะครับถ้าสัญญาณผิด
ใช่ตอนนี้ก็หายห่วงนะครับถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม
ไม่ผิดกฎหมายแน่นอน
ใช่ มาดูหน้าตาของมันดีกว่า
ครับ
นี่อันนี้คือหน้าตาของมันนะครับผมก็คือมีตัวรับ1ตัว
ถูกต้อง
แล้วก็ไมค์2ตัวหน้าจอเป็น LCD นะครับเป็นดิจิตอลแล้วก็ใส่ถ่าน
นี่
2A 2 ก้อนนะครับหมุนออกมาทางตูดไมค์นี้
อ๋อ
นี่ผมใส่ไปแล้ว
ครับ
2A นะครับตรงนี้2ก้อน
แล้วอุปกรณ์เขามีอะไรให้บ้างครับ
แล้วเขาก็แถมถ่านมาให้ด้วยก็แจ็ค phone to phone นะครับไว้เสียบเข้าต่อมิกเซอร์หรือลำโพงที่เรากำลังใช้อยู่อันนี้ก็คือเป็นปลั๊กจ่ายไฟนะครับเป็นปลั๊ก power supply มันแล้วก็มีเสาสัญญาณเสาสัญญาณคือเขาประกอบมาให้อยู่แล้ว
ติดมาเลย
คือเขาพับมาให้
ครับ
ให้เรามางี้แล้วก็เอาขึ้น
ตัวนี้สามารถเปลี่ยนช่องความถี่ได้ถึง 48 ช่องเลย ก็คือไมค์ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ channel หนึ่งนะครับ สามารถเปลี่ยนช่องความถี่ได้ 24
24 ช่อง
ใช่ครับ 24 บวกกับ 24 เนี่ยก็คือ 48 เปลี่ยนได้ 48 ช่องเลย ระยะการส่งสัญญาณก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 เมตรในที่โล่งถ้ามีสิ่งของ
หรือว่ามีคนอยู่ในนั้นสัมมนาแล้วเราจะใช้ไมค์ลอยคือถ้ามีคนอยู่ในงานด้วยเราจะใช้กี่เมตรเดียว
มีคน ก็สัญญาณมันก็อาจจะถูกลดทอนไปบ้างครับ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ
สัก30 โอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการจูนคลื่นของตัวนี้นะครับว่าวิธีจูนคลื่นให้เจ้าตัวรับเนี่ยกับไมค์เนี่ย
30 ตรงกัน
ให้คลื่นตรงกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวไมค์กันก่อนครับ ก็ตัวไมค์เนี่ยจะมีหน้าจอให้เราแล้วก็เป็นสวิตช์ให้เราครับ เรากดสวิตช์ไปทีนึงนะครับเพื่อทำการเปิดไมค์ครับเราก็จะเห็นสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องสัญญาณที่เราใช้นะครับ แล้วก็เป็นคลื่นความถี่ที่เราใช้ครับ เวลาจะ mute ไมค์ทำได้ครับ โดยการกดลงไปทีนึงนะครับ สัญลักษณ์ mute เขาจะขึ้นมาเลยครับ แล้วถ้าจะปลด mute นะครับ เราก็กดอีกทีนึงครับ ให้สัญลักษณ์ mute เขาหายไปนะครับ เราก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ต่อไปมาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างครับ ก็ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นปุ่ม power สำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับ กดเปิดได้เลยครับเราก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้มีหน้าจอด้วยนะครับ ตรงนี้ครับก็จะบอกช่องสัญญาณที่เราเลือกใช้อยู่นะครับสำหรับปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับเป็น volume ของไมค์ A ครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็น volume ของไมค์ B ครับก็เวลาใช้งานนะครับ เวลาเราเปิดไมค์ขึ้นมา หรือเวลาเราใช้งานอยู่นะครับ เวลามีสัญญาณเข้านะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟบอกเราอยู่ตรงนี้ด้วยครับ มีทั้งไมค์ A แล้วก็ไมค์ B ครับ สำหรับวิธีการจูนสัญญาณนะครับ ที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีปุ่มเซตกับปุ่ม IR ให้เราครับ เรากดที่ปุ่มเซตครับค้างไว้นะครับพอสัญญาณเขากระพริบนะครับ เรากดปุ่มเซต เพื่อเลือกช่องที่เราต้องการได้เลยครับ สมมุติผมเลือกที่ช่องสัญญาณ 9 ครับ พอถึงตอนนี้แล้วเรากดปุ่ม IR นะครับค้างไว้นิดนึงนะครับ ให้ไฟสีแดงขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับพอสัญญาณสีแดงกระพริบนะครับ เราเอาไมค์ตรง IR นะครับ ไปจ่อที่ ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ พอจ่อเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ Channel เขาจะเปลี่ยนเป็นเลข 9 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือการจูนสัญญาณไมค์กับตัวเครื่องให้ตรงกันครับ
อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ใส่ถ่านแล้วก็จูนขึ้นสัญญาณเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ก็เสียงที่ได้ยินทุกท่านได้ยินก็เป็นเสียงผ่านจากลำโพงเนี่ยแหละลำโพง
ครับ
คือลำโพงล้อลากธรรมดาคุณนัทว่าเสียงเป็นไงบ้างฮะ
ก็ลองแกว่งไมค์ดูแล้วก็แบบก็ไม่มีเสียงรบกวนนะ
ใช่ครับ จริงคุณนัทว่าการที่เราใช้ไมค์เนี้ยในใช้ในงานแบบไหนครับ
ครับ ก็งานพูดได้เลย
อืม
งานพูดงานบรรยายทั่วไป
อืม
เอาไปใช้งานได้เลย หรือร้องคาราโอเกะอยู่บ้าน
ชัดเลยนะสองคนนี้สบาย
คือเสียงมันชัดมากเลยนะ
ถ้าเอาออกมาประมาณเดี๋ยวนึงให้ดูประมาณนี้อ่ะถ้าสมมติผมออกมาประมาณนี้คือเสียงหายแล้วนะ
ครับ
คือเข้าน้อยมาก
ครับ
เวลาร้องก็เอาเข้าไปใกล้หน่อยก็ประมาณนี้ใช่
ครับ
แต่ว่าผมไม่รู้ว่า
นี่ผมพูดประมาณนี้เอง
เหรอ
นี่เสียงยังเข้าเลย
ผมพูดว่าอันนี้เสียงยังเข้าอ่ะพี่จริง
<laughs> นี่ผมพูด <laughs> เฮ้ยเสียงเข้าได้ไงอ่ะ
จริงแต่ผมพูด
อันนั้นคุย
โอเคครับผมที่คุณนัทฟังเสียงมันเองคุณนัทว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยถือว่าโอเคเลยครับ
ประเด็นนี้
ใครที่กำลังมองหาพวกไมค์ลอยไปใช้กับคาราโอเกะอะไรเงี้ยหรือไปใช้งานพูดก็ได้ครับ
ใช่
ก็ตัวนี้ดีเลยครับตอบโจทย์ตอบโจทย์
หรือว่า ถ้าคนที่สนใจตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ไหนครับคุณ
สแกน QR Code มาได้เลยตรงหน้าจอด้านล่าง ใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เข้าไปดูก่อน
ก็ ไปดูที่เว็บไซต์ audiocity.co.th ครับ
นะครับถ้าใครอยากลองตัวจริงนะอยากลองฟังเสียงเองลองพูดเองลองร้องเพลงเอง ก็เข้ามาได้ที่สายไหม85 แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คือ CDC เลียบด่วนรามอินทราก็สามารถเข้าไปฟังได้เข้าไปชมได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ